สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้เรามาสี่คนนะครับ
มาหยังก่อ
มาสี่คน
บ่แม่นมาสามคนจะแม่นมักคักเนาะเรื่องแบบนั้น
เอาบ่ว่าแล้วเนาะ
เออว่าแต่มื้อนี้เฮามาหยัง
มาลำต่อกลอนติก็เบิ่งแหน่แต่งตัวแบบนี้สิกล้ามาลำบ่
เอ้ามาหยังสั่น
มาเว้าคำคมโดนๆตั่ว เอ้ายืนจนขาแข็งเบิดแล้วเว้าเป็นบ่คำคม
เป็นแล้วเนาะ
บอกเบิ่งกันน่ะ
ได้เลย ที่ยืนงงเพราะหลงทางแต่ที่ยืนข้างเพราะหลงเธอ
หลงตัวเองเป็นเรื่องปกติ หลงเธอน่ะสิเป็นเรื่องวิเศษ
เมษาหน้าร้อนแต่เธออ้อนน่ารัก
คนนะไม่ใช่เซเว่นที่จะมาหลอกเล่นๆแล้วก็เดินออกไป
จะหนีรักใจก็ปวดจะหนีไปบวชก็จำบทสวดไม่ได้
ถ้าเขาดูแลไม่ดี come back to me ก็ได้นะ
ห่มจีวรน่ะเป็นพระห่มผ้าด้วยนะเป็นห่วง
อากาศข้างนอกมันหนาวเข้ามาอยู่ในใจเราเปล่าอบอุ่นนะ สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
ครับ
ค่ะ
วันนี้เรามาสี่คนนะครับ
มาหยังก่อ
มาสี่คน
บ่แม่นมาสามคน
เนี่ย โอ้
กดทุกปิดตากันไป
เออว่าแต่มื้อนี้เฮามาเฮ็ดหยัง
มาล่ำเบอร์โอ๊ย
นั่นมาลำเบิ่ง
มาล่ำเบิงครับ มาล่ำเบิงไปมาเบิงล่ำครับ มาล่ำเบิงครับ ที่ยืนงงอ่ะเพราะหลงเธอ แต่ที่ยืน <laughs> ที่เงินงงอ่ะเพราะหลงทางแต่ยืนข้างอ่ะเพราะหลงเธอ
หลงตัวเองเป็นเรื่องปกติ หลงเธอน่ะสิเป็นเรื่องพิเศษ
เมษาหน้าร้อนเธออ้อนนะน่ารักอ่ะ
อย่าให้เรากูลืม
เอา
คนคน
โอ้